ช่วงนี้ฮะเดี๋ยวเราสลับมาดูกันที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทย ในช่วงเช้าวันนี้กันก่อนนะฮะรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนนะ
อือฮึ
ก็แน่นอนมันก็คงต้องประเมินสถานการณ์เรื่องของ reciprocal tariff ตรงนี้อย่างใกล้ชิด
ครับ
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะไปกันที่คุณสุวัฒน์วัฒนพรพรหมผู้อำนวยการสายงานวิจัยฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับคุณสุวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะก็แน่นอนประเด็นใหญ่ก็คงอยู่ที่เรื่องของ trade war เรื่องของ reciprocal tariff นะครับเอาต่อเนื่องจากเมื่อวานวันนี้ตลาดหุ้นไทยมีแนวโน้มเป็นยังไงคือเมื่อวานนี้โอ้โหซื้อขายกันบางเฉียบเลยนะ
ครับ ครับ ก็ต้องเรียนว่าจริงตลาดหุ้นไทยในช่วงก่อนหน้านะครับ ถือว่าสะท้อนคือตลาดรับรู้อยู่แล้วว่าเราจะถูกเก็บ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วในช่วงก่อนหน้าที่เอ่อทางสหรัฐเนี่ยผ่อนคลายมาตรการ
อืม
เก้า เมษายนมาถึงเมื่อวานนะ จริงๆตลาดหุ้นไทยแทบจะไม่ได้ปรับตัวขึ้นเลยนะครับ ขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบกับ เอ็ม เอส ซี ไอ World เนี่ยขึ้นมาเกือบ ยี่สิบ นะครับ เอ็มเอส
อืม
ซี ไอ อี เอ็ม Asia เนี่ยขึ้นมาระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้บ้านเราไม่ได้มีความหวังเรื่องของการเจรจาอยู่แล้วว่าจะได้ภาพการเจรจาในทางบวกนะครับ ก็อันนี้เป็นจุดที่ทำให้เมื่อวานเราไม่ได้มีความผันผวนมากนะครับ นอกจากนี้เองเอ่อการขยาย deadline ไปถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่เอ่อตลาดก็ยังคิดว่ายังมีเวลาอีกสามสัปดาห์ที่จะเจรจาอะไรต่างๆได้ครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเมื่อวานเราไม่ได้ปรับตัวแบบรุนแรงแกว่งรุนแรงนักนะครับ แต่ถามว่าวันนี้ถ้าเรามองภาพต่อเนี่ยต้องเรียนว่าเรื่องของมาตรการการค้าเนี่ยยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมนะครับ ยังไม่ได้มีผลตอบรับจากสหรัฐนะว่ามองข้อเสนอใหม่ของบ้านเรายังไงบ้าง ดังนั้นประเด็นนี้ยังเป็นประเด็นที่ตลาดติดตามต่อในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับ คิดว่า พอประเด็นหลักเนี่ยมันยังดูนิ่งๆแล้วเป็นการรอครับ ตลาดก็จะไปหาหุ้นที่มีประเด็นบวกที่เข้ามาในช่วงระยะนี้ ก็เราจะเห็นอยู่ สองสาม เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพในประเทศจากกรณีรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทนะครับ หรือแม้แต่ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจีนเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้น
อืม
ก็น่าจะเล่นไปกับภาพประมาณนี้
อืมก็ถ้าประเด็นในเชิงข่าวดีที่เป็นเรื่องใหญ่ก็น่าจะมีเรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเอ่อตรงนี้มองภาพมันจะส่งผลบวกต่อหุ้นที่เกี่ยวข้องนะฮะซึ่งก็จะมี
ครับ
BTS กับ BEM เนาะเป็นหลักเอ่ออย่างไรครับ
ครับ จริงส่งผลบวกนะครับ เพราะว่าเอ่อการที่รัฐจะทำโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทเนี่ย ผมให้ภาพใหญ่นะครับ รัฐน่าจะทำเป็น สอง เฟสหลักๆนะครับ เฟสที่หนึ่งที่จะเริ่มตุลาคมนี้เนี่ย จะเป็นลักษณะของการให้เงินอุดหนุนนะครับให้เงินอุดหนุนเช่น
อืม subsidize
ปัจจุบัน BTS อาจจะมีคนผู้ใช้บริการอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ค่าบริการต่อหัวตอนนี้อาจจะอยู่บริเวณ สามสิบ บาทหน่อยๆนะครับส่วนต่าง
อืม
เวลาที่รัฐให้เดินทาง ยี่สิบ บาทเนี่ยสิบ กว่าบาทต่อหัวเนี่ยรัฐจะอุดหนุนเงินให้นะครับดังนั้นอัน
อืม
อืม
นี้เป็นภาพบวกที่ช่วยสร้าง upside ในแง่ของประมาณการเรื่องแรกนะครับส่วนเรื่องที่สองนะคือเอ่อเวลาค่าบริการในเชิงเปรียบเทียบกับขนส่งมวลชนอื่นๆถูกลงนะผมคิดว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจะมีความน่าสนใจมากขึ้นผู้ใช้บริการจะเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม อืม อืม
อืม
ก็สองขาเนี่ยจะเป็นจุดที่ช่วยหนุนในแง่ของ BTS BEM นะครับส่วนหุ้นอื่นๆที่จะมากับประเด็นบวกนี้นะครับทางทีมกลยุทธ์เราประเมินแบบนี้นะครับเราเห็นเรื่องนึงนะในฝั่งของธุรกิจอสังหาครับเราเห็นยอด
อืม
Pre-sale ช่วง quarter สองเนี่ยไม่ดีเลยนะครับไม่ดีเลย
อืม
Impact หลักเนี่ยมาจากเรื่องแผ่นดินไหวนะครับ
อืม
เรื่องรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสเป็นจุดเปลี่ยนได้นะครับมีโอกาสเป็นจุดเปลี่ยนได้เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าความสดความสนใจต่อ อสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะกลับมาครับน่าจะกลับมาได้เหมือนกันครับส่วนกลุ่มสุดท้ายนะผมคิดว่าให้จับตากลุ่มที่อิงกับภาคบริโภคในประเทศนะครับ
อืม อืม
เอ่อท่านอย่าลืมนะครับลองนับเงินที่เราจ่ายกับค่าเดินทางในแต่ละวันก็ได้นะครับจริงๆอาจจะอยู่ในระดับ
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ได้รับในแต่ละเดือนหรือเปล่าเนี่ยนี่ถือว่าสัดส่วนเนี่ยเยอะนะถ้าลดลงไปได้เนี่ยแน่นอนว่าการจับจ่ายจะดีขึ้นนะครับก็ให้ไอเดียในการลงทุนจากธีมเรื่องรถไฟฟ้า
อืม
ยี่สิบ บาทประมาณนี้ครับ
อืมนะครับ
โอเคเอ่อเฟสแรกเฟสแรกการ
ครับ
subsidize ก็คือความหมายว่ามาดูซิเอ๊ะค่าเฉลี่ย เอ่อในการคิดค่าโดยสารเนี่ยต่อเที่ยวคนมันอยู่ที่เท่าไหร่ถูกไหมเอ่อแล้วก็ประชาชนที่ไปใช้บริการเนี่ยคือจ่ายแค่
ครับ
ยี่สิบ บาท แล้วก็เอาไอ้ค่าเฉลี่ยตรงนั้นเนี่ยคือส่วนต่างเนี่ยมาคูณกับจำนวนเที่ยวคนและรัฐก็จะ
ครับ
subsidize ตรงนั้นให้ถูกต้องไหมฮะอันนี้โมเดลแรก
ใช่ครับ
อ่าโอเคที่จะเริ่มหนึ่งตุลาคมนี้เลยนะ
ใช่ครับผม ครับ
อืมอืมโอเค ฉะนั้นมันจะเกิด upside ขึ้นแหละในแง่ของจำนวนผู้ใช้บริการที่จะเพิ่มมากขึ้นเอ่อตรงนี้ประเมินอย่างไรเอ่อเรามีราคาเป้าหมายไหมสำหรับทาง BTS กับ BEM
ครับก็สำหรับ BTS นะครับเอ่อเอาถ้าเราตั้งสมมติฐานว่าผู้ใช้บริการเท่าเดิมแล้วได้ส่วนต่างนะครับส่วนต่างของราคาที่รัฐจะอุดหนุนให้เนี่ยเข้ามานะครับเอ่อนักวิเคราะห์ของเรานะครับคิดว่าทุกเส้นทางที่อยู่ในมือของ BTS เลยน่าจะช่วยให้ BTS เนี่ยได้เงินประมาณ สามพัน ล้านนะครับ
อืม
ครับ
ปัจจุบันนะครับเราประเมินเรายังไม่รวมผลบวกตรงนี้นะเราประเมินว่าเอ่อ
อืม
BTS เนี่ยน่าจะขาดทุนนะสำหรับปีบัญชีเนี่ยนะครับสักประมาณ สามถึงสี่ร้อย ล้านนะครับดังนั้นอันนี้จะเป็นภาพบวกนะครับ
อืม
ครับ
ส่วน upside อีกขาหนึ่งนะครับว่าพอค่าใช้บริการถูกลงนะครับแล้วผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นเนี่ย ทุกๆนะครับทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเพิ่มกำไรให้กับ
อืม
BTS นะเราเริ่มมองข้ามไปที่ปีหน้ากับปีถัดไปที่ BTS เริ่มมีกำไรเนี่ยนักวิเคราะห์เราประเมินว่าอาจจะ top up กำไรได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับถามว่าทำไมดูเยอะนะครับต้องเรียนว่า
อืม
BTS เนี่ยธุรกิจนะอยู่ในช่วงของการเอ่อ turnaround นะครับจากขาดทุนมาเป็นกำไรเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
กำไรช่วงแรกๆเนี่ยฐานจะค่อนข้างเล็กนะครับเม็ดเงินที่ได้เข้ามาเนี่ยผลบวกจะค่อนข้างมีนัยยะสำคัญนะครับอันนี้
อืม
อืม
เป็นมุมที่เราประเมินไว้สำหรับ BTS ครับ
อืมอืม
โอเค แล้วเฟสที่สองล่ะเฟสที่สองมันจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นการเวนคืนสัมปทานเลยถูกต้องไหม
ครับ
ใช่ครับ
อืมถ้า
ครับ
เฟสสองนี่มันจะถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีกว่าสำหรับผู้ประกอบการอย่าง BTS กับ BEM ไหม
ครับผมคิดว่าอันนี้จะเป็นภาพของการต่อยอดที่ดีนะครับโดยเฉพาะ
อืม
ในขาของ BTS นะครับถ้าเราไปเจาะลึกดูนะครับในแง่สัมปทาน
อือฮึ
BTS เนี่ยจริงต้องเรียนว่าระยะเวลาสัมปทานที่เหลือเนี่ยสั้นกว่า BEM นะครับนั่นหมายความว่าอะไรนะครับนั่นหมายความว่าถ้ารัฐจะเอ่อถือเงินมาซื้อคืนสัมปทานเนี่ยการเจรจาน่าจะง่ายกว่านะครับขณะที่อีกด้านหนึ่งนะเราเห็นตัวส่วนต่อขยายนะครับสายสีชมพูสายสีเหลืองเนี่ยเพิ่งเปิดระยะแรกๆนะอาจจะยังมีผลขาดทุนอยู่
อืมครับ อ๋อ
อืม
นั่นหมายความว่าการเจรจากับคนที่รถไฟฟ้าขาดทุนอยู่กับคนที่มีกำไรสม่ำเสมอเนี่ย
อือฮึ
แน่นอนเราเห็นเส้นทางไปข้างหน้าละว่าในเฟสสองเนี่ยการความคืบหน้ากับ BTS เนี่ยอาจจะมีโอกาสมากกว่านะครับ
อืม
ทั้งผลบวกในแง่ของเฟสแรกนะเมื่อเทียบกับฐานกำไรเดิมรวมถึงความราบรื่นความง่ายของการเจรจาในเฟสสองที่นักวิเคราะห์เราประเมินไว้เนี่ยผมคิดว่ามันทำให้ถ้าเราไปธีมนี้ในแง่ของรถไฟฟ้าเนี่ยเราอยากจะเน้นไปที่ BTS นะครับราคาเป้าหมายที่เรายังไม่ได้รวม
อืม
upside ทั้งหลายแหล่ที่ผมพูดมาตรงนี้นะครับหกบาทสี่สิบเก้าก็ยังถือว่ามี gap จากตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับ
อืม
อืม
แต่ทีนี้ถ้ามันถึงช่วงของเฟสสองนะสมมุติว่ามันเริ่ม แล้วมันมันเกิดขึ้นได้จริงเนี่ยบริบทการทำธุรกิจของ BTS จะเปลี่ยนไปจากการเป็นผู้ให้บริการรถไฟฟ้าแล้วก็เก็บค่าโดยสารเองมันก็จะกลายมาเป็นอาจจะเช่นนะฮะให้บริการด้านการซ่อมบำรุงการเดินรถเนี่ยคือไอ้โมเดลธุรกิจที่มันแตกต่างกันตรงนี้เนี่ย
ครับ
valuation ส่วนไหนคือธุรกิจเดิมหรือธุรกิจใหม่ดูแล้วมันดีกว่ากัน
ครับผมคิดว่าธุรกิจใหม่เนี่ยมีโอกาสจะดีกว่านะครับแต่ทีเนี้ยเงื่อนไขหนึ่งที่นักลงทุนต้องไปตามดูนะครับการขายสัมปทานเนี่ยนั่นหมายความว่าเป็นการขาย cash flow ในอนาคตให้กับภาครัฐนะครับ
อืม
อาครับ
พอได้ cash flow มาเนี่ยคงต้องไปดูว่าเม็ดเงินจะเอาไปลงทุนเอาไปต่อยอดธุรกิจอย่างไรต่อนะครับ
อืม
ถ้าอะไรที่ทำให้เราเชื่อมั่นภาพนั้นได้มากขึ้นเนี่ยเช่นการต่อยอดการซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าหรือการไปทำธุรกิจที่ถนัดเช่นขนส่งขนส่งในลักษณะรูปแบบอื่นๆอะไรเหล่านี้คิดว่ามีโอกาสสร้าง
อืม
value ได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าไปในธุรกิจใหม่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ BTS เลยเนี่ย
อือฮึ
อันนี้ต้องเอ่อเรียนตามตรงนะครับว่าเราคงต้องประเมินประเมินอีกทีหนึ่งว่าทางบริษัทเนี่ยวางแผนธุรกิจวางทิศทางของธุรกิจใหม่ๆไว้อย่างไรบ้าง
อืม
อืมอืมนะครับเอ่ออีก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 สายหนึ่งอย่างกรณีของ BEM บ้างฮะถ้าดูแล้วก็เงื่อนไขอาจจะแตกต่างกับกรณีของ BTS ค่อนข้างจะเอ่อเยอะด้วยเหมือนกันเอ๊ะตรงนี้ประเมินของ BEM ยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับ BEM นะครับคิดว่าเอ่อเม็ดเงินที่ได้นะครับนักวิเคราะห์เราประเมินว่าถ้าเราบอกว่า assume ว่าผู้โดยสารเท่าเดิมมันได้ส่วนต่างเนี่ย
ครับ
อาจจะได้เม็ดเงินเข้ามาประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะครับซึ่ง
หนึ่งพันล้านครับ
ถามว่าเทียบกับเบสฐานกำไรปัจจุบันเนี่ยไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเอ่อรวมกับอีกขาหนึ่งในส่วนของการได้จำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเนี่ยทุกๆ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็
ครับ
น่าจะเพิ่มกำไรของ BEM เนี่ยได้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเอ่อมีนัยยะพอสมควรนะครับถ้าระยะสั้นเนี่ยนักลงทุนที่เล่นกับเรื่องนี้ผมว่าเราชอบหุ้นที่มีฐานกำไรที่ดูอาจจะดูมั่นคงหน่อยไม่ได้อยู่ในช่วง
อืม ครับ
turnaround ที่มันมีความผันผวนได้เนี่ย BEM ก็เป็นทางเลือกได้นะครับแต่เล่นกับแค่เฟสแรกเฟสเดียวนะส่วนเฟสที่สองเนี่ย
อืม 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 ครับ
เรายังไม่ค่อยแน่ใจแนวทาง
อ่า
ขอเอ่อดูข้อมูลเพิ่มเติมว่ารัฐจะเดินหน้ายังไงนะครับกับผลตอบรับของ BEM อีกครั้งหนึ่งครับแต่วันนี้สั้นๆ
อ่า อ่าก็ ครับ
BEM ได้นะครับลงทุนได้
อ่า ครับ ถ้าดูแล้วเอาเบื้องต้นเนี่ยได้ทั้งคู่ทั้ง BEM กับ BTS แต่ว่าถ้าดูเซ็กซี่แล้วดูมันมี upside ที่ดูดีกว่าก็น่าจะ BTS มากกว่า BEM อันนี้สรุปอย่างนั้นถูกต้องไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
อืมอืมนะครับ นอกเหนือจากสองหุ้นนี้นะครับมีตัวอื่นอีกไหมฮะในแง่ของเอ่อในช่วงระหว่างนี้นะฮะในเชิงของการลงทุน
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมคิดว่าอีกธีมหนึ่งที่เราอยากจะเน้นคือเรื่องของท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ครับ
เมื่อวานนะครับมีรายงานนักท่องเที่ยวรายสัปดาห์ออกมานะครับหลายท่านเห็นแล้วอาจจะรู้สึกผิดหวังนะเพราะว่ายังดูทรงๆ week on week นะครับแถวๆ
อือฮึ
ห้าแสนแปดหมื่น คนนะครับแต่ไฮไลท์หนึ่งที่ผมคิดว่าต้องเน้นเลยนะครับคือ
อือฮึ
นักท่องเที่ยวจีนนะครับสัปดาห์ล่าสุดออกมา แปดหมื่นเก้าพัน คนนะครับถาม
อือฮึ
อืม
ว่าตัวเลขเนี้ยมีนัยยะยังไงนะครับผมให้นักเอ่อนักทุนนะลองย้อนไปดูตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนรายสัปดาห์นะครับรายสัปดาห์ย้อนไปถึงช่วงเอ่อกลางๆกุมภาพันธ์ที่เราเริ่มมีประเด็นเรื่องความไม่ปลอดภัยนะครับเอ่อช่วงนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนหายไปนะครับระดับ
อืม ครับ
แปดหมื่นเก้าพัน คนเนี่ยถือว่าสูงสุดนะครับสูงสุดในแง่ของรายสัปดาห์แต่ช่วงกุมภาเลยแต่อันเนี้ยเราไม่นับช่วงที่มันมีวันหยุดยาวนะเช่นวันแรงงานวันสงกรานต์
อืม ครับ
ที่อาจจะอยู่ดูใกล้ๆกันแต่เลเวลเนี้ยถือว่ากลับมาอยู่ในโซนบนละ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราตีความว่านักท่องเที่ยวจีนคือนักท่องเที่ยวหลักของบ้านเราเนี่ยโมเมนตัมการฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยวเราตอนนี้ผมคิดว่ามันยังมี shape ที่ดีนะครับเราน่าจะผ่านจุดต่ำสุดในช่วงพฤษภาคมมาแล้ว
อืม
ก็เลยเป็นที่มาเพราะว่าเราหยิบหุ้นท่องเที่ยวที่มีความแข็งแกร่งนะครับอย่าง CENTEL อย่าง เอ โอ ที เนี่ยขึ้นใหม่เป็นอีกสองตัวเลือกสำหรับนี้ครับ
อืม
อืมอืม
งั้นตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนที่ pick up กลับคืนมาได้เนี่ยเออดูแล้วมันยั่งยืนไหมหรือมันจะเกิดขึ้นแค่ในช่วงสั้นๆหรือที่หายไปมันเกิดจากสาเหตุใดและที่กลับมาเนี่ยมองว่ามันมันเกิดจากสาเหตุใดครับ
ผมคิดว่าน่าจะมีหลายหลายๆสาเหตุรวมกันนะครับข้อหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเออภาครัฐเราก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชิญอินฟลูเอนเซอร์เข้ามารีวิวบอกว่าประเทศไทยยังปลอดภัยนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเราก็อาจจะมีเอ่อได้อานิสงส์เล็กๆด้วยนะครับถ้าหลายท่านจำได้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฝั่งญี่ปุ่นก็มีประเด็นความกังวลเรื่อง
อืม แผ่นดินไหว
ภัยธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับก็อันนี้อาจจะมีตัวอานิสงส์ทางอ้อมด้วยบางส่วนก็คงต้องตามดูนะครับถ้ายังมีความต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยคิดว่าก็เป็นไปได้ที่จะเห็นภาพบวกที่เราให้ไว้ซึ่ง
อืม อืม
ที่ดูล่าสุดย้อนหลังกลับไปสี่สัปดาห์เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้นมาสี่สัปดาห์ติดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ผมว่ามันก็มีโมเมนตัมประมาณนึงแหละครับ
อ๋อ อืมอืม
ที่เป็นตัวบอกว่ามันมีความต่อเนื่อง
อืมอืมอืมครับ ครับ
อ่ะโอเคเอาทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าตกเทรนด์เอ่อสถานการณ์เรื่องของ reciprocal tariff เอ่อมองไงฮะมันมันจะ
<laughs>
มันจะเป็น worst case หรือมันมีโอกาสที่จะมีพัฒนาการก็คือสุดท้ายแล้วอาจจะออกมาน้อยกว่า
ครับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับที่จะออกมาน้อยกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนว่าเอ่อเลเวลที่สหรัฐเซตมาตรงนี้เนี่ยถามถามว่าจริงๆผมคิดว่ามันก็อาจจะใช้หลักการแบบคร่าวๆนะไปเทียบว่าเ
อืม
อืม
ขาขาดดุลกับใครเยอะแล้วก็เซตระดับสูงๆไว้แล้วก็เน้น
อืม
อืม
ของเน้นภาพของการต่อรองนะครับถ้าเราดูมูฟเมื่อคืนที่คุณทรัมป์บอกว่ายังไงยังไงหลังจากหนึ่งสิงหาก็ไม่ขยายให้นะครับก็ไม่ขยายให้นั่นหมายความ
ครับ อืม
อืม
ว่าอันเนี้ยคือการเร่งเร้าเลยนะบอกว่าใครที่โดนไปหนักๆเนี่ยรีบเข้ามาทำข้อเสนอเข้ามาเจรจานะมาคุยกันนะครับอันนี้คือ
อืม อืม
อืม
message ทางอ้อมที่ผมคิดว่าคุณทรัมป์พยายามจะสื่อนะครับดังนั้นถ้าเราทำข้อเสนอดีประมาณหนึ่งนะผมคิดว่ามันก็เป็นไปได้ที่เราน่าจะได้รับอัตราภาษีเนี่ยที่ต่ำลงนะครับ
อืม อืมครับ
ปัจจุบันนะผมคิดว่าทีมหลักทรัพย์กรุงศรีเราวาง base case ไว้แบบนี้ครับว่าเราให้น้ำหนักสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เอ่อ
อืม
base case ของเรานะว่าเราน่าจะได้ภาษีในระดับสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมอืมครับ
อืมโอเคอ้าวแล้วทีนี้มันเริ่มมีข่าวมานะว่าในแง่ของเงื่อนไขแลกเปลี่ยนเนี่ยเราอาจจะต้องเปิดเสรีด้านธุรกิจคมนาคมเอ่อขออภัยโทรคมนาคม
อืม
เอ่อธุรกิจการเงินนะฮะเกษตรการซื้อขายอาวุธเหล่านี้เอ่อมันจะเกี่ยวโยงกับตลาดหุ้นมากน้อยแค่ไหน
ครับ เอ่อเกี่ยวแน่นอนนะครับก็สำหรับธุรกิจที่เอ่อเปิดเสรีเข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นนะอาจจะมีประเด็นที่ทำให้ตลาดกังวลมากขึ้นอย่างยกตัวอย่างนะครับธุรกิจโทรคมนาคมก็
อืม
อืม
การแข่งขันที่มีสองรายตลาดก็อาจจะปรับมุมมองได้นะครับแต่ผม
อืม
อืม
อยากให้ดูภาพนี้นะว่าในเชิง เอ่อ practical เนี่ยอย่างโทรคมนาคมเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่เข้ามาลำบากนะครับเพราะว่า
อืม
ดูทั้ง network นะครับของทั้ง Advance ทั้ง
ครับ
True เนี่ยทั่วประเทศแล้วนะครับธุรกิจที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเขาต้องหามุมที่เขาสามารถที่จะเข้ามาแล้วแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดได้นะครับ
อืมอืม
อืม
ก็อาจจะเป็นธุรกิจอื่นๆนะเช่นธุรกิจที่เราอาจจะไม่ได้มีความแข็งแรงมากนะอาจจะมีความแข็งแรงแบบกลางๆนะแต่ว่าไม่ได้แบบมีจุดเด่นที่จะฉีกคู่แข่งได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งเราต้องใช้
อืม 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 อืม
เรื่องของ เรื่องของภาษีที่เป็นตัวกีดกันนะครับอย่างเกษตรเนี่ย
อืม
ผมว่าต้องจับตานะแล้วก็ดูในมุมของมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐด้วยว่า
อืม
จะเป็นอะไรที่เข้ามาลดผลกระทบได้หรือไม่นะครับรวมถึงพวกเอส
ครับ
เอ็ม อี ต่างๆที่ในแง่ความแข็งแรงในการแข่งขันเนี่ยผมคิดว่า
อืม
สิ่งถ้าเข้ามาก็น่าจะเหนื่อยมากขึ้นอันนี้ก็ต้องเป็นเป็น point ที่เราต้องยอมรับและต้องค่อยๆแก้ไปตามความคืบหน้าที่เกิดขึ้น
ครับครับ
อ่ะ
ครับอืมนะฮะ
เดี๋ยวรอดูหน้า paper อีกทีแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาประเมินสถานการณ์กันใหม่นะฮะวันนี้กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสุวัฒน์วัฒนพรพรหมผู้อำนวยการสายงานวิจัยฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
อืมนะครับก็ดูในแง่ของสถานการณ์ก็เฝ้าจับตาดูนะในเรื่องของภาษีนะครับซึ่ง
อืม
บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีก็ประเมินนะครับว่าให้น้ำหนักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราอาจจะได้ลด ภาษีลงมาจาก สามสิบหก เหลือประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ให้น้ำหนักประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับในส่วนของ กลุ่มหุ้นนะครับก็เบื้องต้นนะฮะธีมเรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาททุกสีทุกสายนะครับอันนี้ก็มอง มุมบวกกับตัวของ BTS ค่อนข้างจะมากกว่า BEM นะครับโดยเฉพาะ BTS เนี่ยประเมินในแง่ของราคาพื้นฐานไว้ที่
อืม
หกบาทสี่สิบเก้า สตางค์อันนี้ยังไม่รวมเรื่องของ ยี่สิบ บาทตรงนี้เข้าไปนะครับ
จริง